วัสดีครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดู วิธีการเปลี่ยนแบตตัวหัวเว่ยนะครับ Y6p วิธีการนี้ก็สามารถแก้อาการเครื่องหัวเว่ยเปิดไม่ติดได้นะครับผม เปิดไม่ติดหรือว่าชาร์จไฟชาร์จขึ้นเป็นรูปไฟอย่างนี้นะครับสามารถใช้วิธีการนี้แก้ได้นะครับ มันจะเป็นรูปสายฟ้านะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเปลี่ยนแบตดูนะครับ อันนี้ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับผม แล้วแต่ยี่ห้อเราจะเลือกใช้นะครับตัวนี้ อุปกรณ์ก็จะมีแบตเตอรี่1ก้อนนะครับแล้วก็มีไขควง1ตัว ไขควงตัวหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับผมก็เปลี่ยนแบตได้แล้วอาจจะต้องมีตัวงัดแบตหน่อย ตัวดึงแบตขึ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์ประมาณนี้อุปกรณ์เอาแบตขึ้น ประมาณนี้นะครับส่วนมากมันจะแถมมากับแบตนะครับพวกไม้งัดพลาสติกอย่างนี้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผมถ้าใครไม่มีตัวงัดอย่างนี้นะก็พลิกแพลงเอานะครับหาอะไรที่มันใกล้เคียงก็ได้ ไม้ก็ได้นะครับไม้ลบคมหน่อยไม้ตะเกียบลบคม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมการขั้นตอนการเปลี่ยนแบต Y6P เริ่มแรกเลยนะครับถอดถาดซิมออกมาก่อน ผมจะเริ่มแกะจากตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่องถาดซิมนะครับตรงนี้ข้างบนนี้จะเป็นร่องที่เราจะงัด แล้วก็ดึงถอยหลังด้วยนะครับมันจะได้ในลักษณะนี้ นะครับ ออกมาแล้วก็อย่าเพิ่งดึงนะครับเดี๋ยวแพรสแกนนิ้วมันจะขาด อย่าเพิ่งดึงนะครับมันจะมีแพรสแกนนิ้วติดอยู่กับตัวบอร์ดอยู่เราก็ต้องขันตัวครอบบอร์ดออกก่อนนะครับถึงจะปลดแพรออกได้ ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลยครับผม ถ้าน็อตมันไม่ขึ้นมากับไขควงก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่เราขันให้มันสุดเกลียวไว้นะครับขันให้มันหลวมๆทุกเกลียวก่อน แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลดแพรสแกนนิ้วออก แล้วก็ปลดขั้วแบตนะครับ ตัวนี้เขาจะมีที่ดึงแบตมาให้นะครับ แล้วก็แกะออก ลองดึงดูนะครับ ง่ายแล้วนะครับผม ดึงจากตัวนี้ มันจะเป็นที่ดึงแบต แค่นี้แบตก็จะไม่เสียรูปนะครับ จะง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ แต่ก่อนหัวเว่ยเขาจะไม่มีที่ดึงอย่างนี้นะครับ มันจะต้องหาที่อะไรมางัด แต่ทุกวันนี้ง่ายนะครับผม เขาทำมาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแบต เราก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ใส่ แบตใหม่เข้าไปนะครับผม แบตที่เราซื้อมาใหม่ ทำง่ายนะครับ ทำไม่ยาก ไขควงอุปกรณ์ไขควงแค่อันเดียวเองนะครับ แล้วก็ประกบ แต่แบตที่ผมนำมาใส่นี้จะเป็นของ Y9 Prime นะครับ มันใส่ด้วยกันได้ แต่จริงๆ ถ้าท่านผู้ชมจะซื้อแบตนะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อใส่เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ จะดีสุด อันนี้ผมเอาแบต Y9 Prime มาใส่ ใส่ได้เหมือนกัน เพราะขั้วมันเป็นขั้วเดียวกันนะครับ และขนาดแบตเท่ากัน แต่ตัวความจุตัวนี้จะเยอะกว่า ตัวนี้จะ 4,000 แอมป์ นะครับ ของ Y9 Prime 4,000 แอมป์ แบตเดิมมันจะอยู่ที่ อ๋อ แบตเดิมเยอะกว่า แบตเดิมมันกับ 5,000 เลยนะครับ 4,900 แอมป์ มิลลิแอมป์ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ ให้มันได้ในลักษณะนี้ ขั้นตอนการเปลี่ยนแบต ต่อมานะครับ ใส่ตัวแพรสแกนนิ้วเข้าไป มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะหา ตัวไฟกองถ่ายมาลองดูว่ามันจะช่วยเรื่องแสงได้ไหม เดี๋ยวทนดูไปก่อนนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับไป ใจเย็นนะครับ เราก็ใส่แพรสแกนนิ้วเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวข้อบอร์ด กดหน่อยนะครับไม่ให้มันลงล็อก มันจะมีล็อกมีเขี้ยวอยู่นะครับ ไม่ยากนะครับลองทำดู ต่อมาก็ประกบฝาหลังเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ฐานซิมนะครับ แล้วก็ต่อสายชาร์จเข้าไป มาแล้วนะครับ แคปรูปหน่อย ชาร์จเข้าแล้วนะครับปกติ เทสเปิดเครื่องดู แบตลูกเก่านี้เราก็เก็บไว้ได้นะครับ มันมีคนรับซื้ออยู่นะที่ผมดูมาก้อนละประมาณ ก้อนละ10 บาทได้เลยนะครับ แบตเก่าจอเก่า ผมเห็นเขารับซื้อกัน นี่ก็เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนแบตจะขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม